เปอร์หนูทำอะไรคะ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
เปิดกล่อง
อ่ะไหนลองเปิดดิ
โอ้ยเลย
ใช้ได้ไหมคะใช้กันไกรได้ไหมคะ ระวังโดนน้องนะ
ให้หมามาช่วยไหมคะ
ให้พี่บอลทำไหม
ก็มี เอฟกล่อง
ตัวอะไรเนี่ยสีเหลืองๆอ่ะเอ้ยระวังตกนะคะ ตัวอะไรสีเหลืองๆ <laughs> เฟอร์อะไรอะลูกไหนดูดิให้มา
เยอะเล
<laughs>
ย
อะไรอะ
นะ
ไหนเฟอร์ให้มามาดูหน่อยสิคะเฟอร์หนูสั่งอะไรมา โอ้ย โอ้โห อะไรอีกคะอะไรอีกอะไรอีกไหนเอามาเรียงดิ
เอามาเลี้ยงให้หมามา
โอ้โหหนูจะกินเหรอคะเนี่ยหนูบอกให้มามาซื้อให้ หนูอยากกินค่ะอะไรอีกนะ อะไรอีกนะ โอ้โหวิตซี อะไรอีกคะ โอ้ยอันนี้ gummy gummy อันนั้นอะไรคะอันนั้นกล่องใหญ่ๆสองอันอะไรคะเอามาเรียงด้วยค่ะ
มีของเล่นอีก
เอามาให้หมามาดูหน่อย อันนั้นตัวอะไรคะสีเหลืองๆ
น้องหนู
<laughs> นี่อันนี้ล่ะอันเนี้ยไม่เห็นเอามาเลยอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
กัมมี่ของผม
โอ้โหของโปรดเลยเหรอคะ แบ่งน้องได้ไหมคะ หนูจะกินให้หมดไหมคะอันเนี้ย
หมดเลย
กินให้หมดเลยนะ
ให้หมด
โอ้โอเค เปา bye bye ก่อน bye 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 ส่งจูบทำ
แกะได้ไหมคะ มาลองแกะอันนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ส้มแกะนี้ให้ เอา แกะนี้แกะนี้
แกะเป็นขวด กินเลยดีไหมเอาช้อนมามีช้อนหรือเปล่าเขามีช้อนแถมหรือเปล่าในนั้นอะ ตัวอะไรเนี่ยเหลืองๆเนี่ย น้องสาวหนูเหรอลูก
ไม่น้องชาย
น้องชายอะไรแล้วใส่เดี่ยวอ่ะ โอ้ยกินเลยดีกว่าให้เยซูเทให้กินดีกว่า
กี่ช้อนกี่
อ่ะ
กินกี่นี่คะเดี๋ยวเรา
อ่ะไหนน้องหน่อย
นะคะเดี๋ยวยายดูก่อน
ไหนเฟอร์บี้แกะนี้สิ
150
ไหนดูซิอันนี้อะไรคะกล่องใหญ่
เฟอร์คะ นี่อันนี้นี่แกะให้แล้ว
1 ช้อนโต๊ะหลังอาหารเฟอร์บี้กินข้าวไปแล้วใช่ไหมคะ โอเค กิน1ช้อน ได้
น้องสาวคนนี้อ่ะ
น้องสาวอะไร
น้องสา วจ้าจ้า
น้องสาวอะไรน้องชาย
<laughs> บ้าเหรอใส่เดี่ยวนะ
ไม่ ชอบใส่ชุดผู้หญิงเอง
ไงบ้าง
ไหนดูกัมมี่อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
หล่อค่ะ
แบ่งน้องกินด้วยสิคะน้องกินได้ไหม เออ
เออ
ให้น้องจับเองให้น้องจับเองค่ะ โอ้ย
หน้ารอ
ยัดเข้าไปหมดเลยบ้าง <laughs> แล้วดูทำหน้าดูทำหน้า
5 ml ค่ะ
เอาเฟอร์กินเลยเฟอร์กินให้มามาดูหน่อยค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่กินของเจสุ อ่ะอุ้ยนี่ที่หนูอยากกินอ่ะเอ้ยกินได้หรือเปล่า
รสชาติมันเป็นยังไงคะ
รสชาติเป็นไงบอกด้วยนะ
รสชาติเป็นไงคะ
กัมมี่เป็นไงคะ
หวานเปรี้ยว
หวาน
เอ้ย
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
อันนั้นกินได้ไหม
ไหนเฟิร์นลองกินสิ
มามาไม่เชื่อหรอกว่าหนูจะกินได้แล้วบอกว่าอยากกิน เฮ้ยมันกินได้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 กินให้หมดเลย
เก่งจังเลย
มันน้ำมันจากปลาทูน่า
อืม
อืม
แก่
อืม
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 แก่
ตัววุ่นเนี่ยตัววุ่นเนี่ยเอาพี่เฟอร์ หมดแก้วค่ะหมดแก้วชนแก้วค่ะหมดแก้วค่ะโอ้โหนี่ท่านี้เลยท่ามาม้าเลยเนี่ย
เก่งมากเลย
ใส่น้ำเลย
รสชาติเป็นไงคะอุ้ย
อุ้ย
เก่งเก่งเก่ง
ทิชชู่อ่ะทิชชู่ให้น้องหน่อยค่ะ
ห่าปาก แก่
รสชาติเป็นไงคะ
อร่อย
อร่อย อืม
ใครนั่งข้างเดียวนะ
เดี๋ยวนะไปนั่งก่อนแล้วก็ดื่ม
อืม
ค่ะแม่มันเลยแม่แอบอยู่ใต้ เก่งจังเลยกินให้หมดนะเนี่ยลูก ปลากี
ของพี่วิวอะไรอ่ะ
อันนั้นคืออะไรคะ โชว์ให้มาม่าดูหน่อย
วิตามิน
โอ้วิตามิน โอ้โห ฟันหล่อค่ะ กินวิตามินเผื่อฟันจะขึ้น <laughs> เปรี้ยวเหรอ อันนี้คืออะไรอะ gummy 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 ไหนดูดิ
เป็นยังไงคะเป็นเหมือนอันนี้ไหมไหนให้เขาดูซิข้างใน
ข้างในเป็นเม็ดส้มหรือเปล่า
ไหนหยิบออกมาสิ
ดึงออกมาสิคะเอามากินสิคะลูก
โอ้เป็นรู
คล้ายๆกันแหละ
ปปลา
รูปปลา
หัวใจ
ไหนลองกินดู
เป็นวิตามินซีผสม DHA นะคะ
น้องระวังขวดแตก
นั่นตัวอะไรอะข้างๆ ฮะ
อืม
น้ำลายย้อยเลย
ไหนเฟิร์นกินสิ
น้อง
กินเยลลี่สิ
แตะปากเอาแตะปากดิ
เจียวอยู่
เอาแตะปากน้องดิ
เปรี้ยวเหรอให้น้องกินหน่อย อ้ำอ้ำ
เปรี้ยวเปรี้ยว
<laughs>